ไก่แก่ต้มฟัก ใส่มะนาวดองเพื่อน ไก่แก่เรามาหั่นเป็นชิ้นๆไม่เอามันนะคะเลาะมันทิ้ง ไม่เอามัน แล้วก็หั่นฟักล้างน้ำให้สะอาด ตั้งน้ำบุบกระเทียมพริกไทยรากผักชีลงไป พอน้ำเดือดแล้วก็ใส่ไก่ลงไปตุ๋นนะคะ ตุ๋นไก่ปรุงรสด้วย ผงปรุงรสซีอิ๊ว แล้วก็ใส่มะนาวดอง ลงไปนะคะ ชิมรสตามชอบตุ๋นไปเรื่อยๆเพื่อนๆ ตุ๋นไปจนกว่าฟักกับไก่จะนุ่มนะคะ ไก่นี่เราเลาะมันเราไม่เอาในมะนาวดอง มะนาวดองเราก็ใส่ลงไปทั้ง ตามชอบเพื่อนกระเทียมแล้วก็ ใส่ลงไปทั้งอันเลยนะคะ จะได้ไม่เป็นเศษ ไก่ต้มฟักมะนาวดองจ้า ต้องคอยช้อนมันออกเพื่อนๆว่าไก่นี่จะค่อนข้างมัน เราเลาะมันทิ้งแล้วก็ยังมันอยู่ คอยช้อนมันออกนะคะ